ถึงแล้วนะคะ
ถึงโรงพยาบาลไหมหมอ มาอยู่สวัสดีจ้าเออมาหอดเนี่ยข้างในข้างใน
เจอกันแล้วสวัสดีครับ
นี่จะเดินเล่นก่อน
เอาไปเลยไปหาเห็ดละติ
ได้บอ
เออพักผ่อนก่อนข้างในเลยไม่หน่อยจะเข้าไปพักผ่อนก่อน
แม่สวัสดีค่ะ
หลานหลาน
อ๋อเขียววอง
เดี๋ยวค่อยถ่าย
หนูหนูหนูอยากได้เสื้อหนูอยากได้เสื้อ
เออผู้ป่วยอยู่ใส่
อยู่ในรถ
ปากแล้วเนาะสู่ขี่รถไปยังไงโทรมาจิมาฮอดแล้วจิมาฮอดแล้ว
เดี๋ยวจังไปไหม
ว้าวยกโป้ให้หน่อย ยกโป้ให้หน่อยสวย
ต้องไม่นอนหัวสูงเออแล้วก็
รูปใครเอ่ย พี่พี่ห้องน้
ในการดูแลฉันดูแลเธอง่ายกว่า แต่อันนี้นะ
ำเออเอา
บอกควรคนในฮอตดี
จะมันมาเร็วนะ
หอนโรงพยาบาลบ่บ่บอลหอนอยู่ออกพื้นออกพื้นตะคน
ใครกินกระเทียม
เดี๋ยวเป็นคนสวน
เป็นเลย
นั่นห้องน้ำอยู่นั่น
สวัสดีครับ
ตรวจสอบตรวจสอบของห้องแม่เชิญนั่งก่อน
เข้าไปดูน้องหน่อย
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
บ่แม่นฉันท่าอันนั้นเมื่อกี้
แต่ร้านเราอุบัติเหตุอืมตอนสิมาเลย
เพราะว่าเราตั้งใจบักคัก
ใช่ แกบอกว่าจะมากับพี่นี่แหละ
อีหยัง
บ่ควรไอ้แก้ม
อีหยัง
ร้านระเบิด
แก้มบ่ได้
เจ้าก็ว่าเป็นคนเฝ้าสวนเนาะ
ส่วงเนาะ
อย่าไปเขียนหรอกมันก็คือนี่แหละล่ะ
ฮอตดีล่ะฮอตดีคือหยัง
คือเนาะ
มันเป็นคนลูกมดหลังพักเลย
เขากับซิวๆเนาะก็แต่งตัวซิว
เฮ้ย
ๆเต้นดีเนาะเออ
เอาเอาเอา
พี่จี้ได้กำไร
ไม่ห้องห้องว่างอยู่
มันติดติด
ห้องว่างอยู่
มันติดติดกันเด้
แล้วเขาต้องแล้ว
ว่า
อุ้ยลูกใครนี่คนละ
อันนี้ยังนี่
ห้องพ่อใหญ่ ห้องพ่อใหญ่ไปดูข้างหลัง
ห้องครัว
แม่ไปดูข้างหลัง
มันอยากออกไม่ได้ยินเฮา
ซุปตามาแล้ว คุณอ่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เออ ก็เป็นจังสี่ล่ะ เอาอลังการ
ข้างหลังก็มีลูก
เพื่อนองหญิงหรือเปล่าไม่ได้รูปองหญิง
เออ ก็บ้านอุ๋งอิงไง
แต่ว่าแปลก
ขอน้ำ ขอน้ำ อ่า แก้วน้ำแข็งโค้ก เย็นเย็น
ว่าสิมา สิพากันมาเต้นรถแห่กับพี่จีด้วยนี่
ๆเอ อ
อ๋อ มากี่โมงพ่อบ่ายสาม
ไปสาม
เอาคุณแม่ไปอ่อน
เอาเอา
กับกล่องย่าวกล่องย่าวก็สิตั้งมาแตะพุ่น
ค้างไปแล้ว
เอาบอ
ไปทานน้ำมูหรอกเจ้า
ผู้ใดล่ะ มันเป็นหลานเราบ่
เอาผู้ใดจิพลังหลายก็กันเอา
ผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดนี่
ไม่หน่อยบ่
เอาแมนไม่หน่อยใส่ผมเนี่ยเอาเอา
ไม่ใช่ดี
อ๋อฮอตดี
โอ้ดี ดูเวอร์น่าอยู่ไหมแม่
อันนี้มันคือแบบว่าเต็มตลอดเท่าตรงนี้จังไดวะ
เนาะ บรรบรรยากาศแบบพักผ่อน
เท่ากับลบเลยดิ
มันไม่อยู่ใกล้บ้านเรา
ไม่บอกแม่เกี่ยว
สบายสบาย
อ๋อหมายถึงในนี้
ไม่ในในทั้งหมดเลยอ่ะ
ๆฮะ
ก็ยังงง
กับข้าวเดี๋ยว
สูบ่ได้เอา
ทุกอย่าง
เนี่ยยังไม่ลบไหม
แม่หน่อย
เดี๋ยวก่อนให้พักผ่อนก่อนเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมาก่อน
ถึงแม้ ก็คือคลิปก็ลบหมดแล้วแต่ยังเต็มอ่ะ
เอาแก้วเอาน้ำแข็งมาก่อน
พูดแล้ว
เอาเหรอ
อันแม่หน่อยบ่มานี่บ่ได้ออกมาแท้ๆเลย
ในนี้มันมันก็เข้าไปในอัน
แม่อันนี้ก็ลบอยู่ลบฮอตแอปพุ่น
เป็นแต่อยู่บ่
เอ้า
หวังดีนะ
ปั๊บสุกก็บ่ออกมาซั่นแหมเรา
บ้านสวน
โอ้พี่จีรอจีชอนก่อน
คนอ่ะ
ปลาซิวไปใส่ได้หรอปลาซิวมันหนักพูดทีน่ะ
คอยบำบัดน้ำใส่องค์บำบัดน้ำ
พ่อถ้าเขาบ้านพ่อก็เป็นตาหยา
เอามันเป็นป่าไหมลูก มันเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเนาะ
โอ้
สุดเขตพ่อเนาะพ่อเนาะ
เลยไปนี่สิบสี่โลกับสุดขีดเป็นบ่
ฉันพ่อแล้วแม่นาเจ้าคือโจรพ่อ
สุดเขต
เอาตี
เออ
แมน
สีฮอด
อ่ะก็ตรงที่ไปซื้อปลาไงเป็นที่สิ้น
สีฮอด
เก็บเห็ดปะ
สุด ของ
ฝนบ่ตกบ่มีเห็ดมีแต่หน่อไม้
อุ้ยไปเก็บเห็ดพะนะอยู่ไกลบ่ได้กัน
เออ พุ่นคือพาไปเก็บตลาดแฟครับไปไหนพุ่น
สิพาไปเก็บเห็ดอยู่
เอา
เอาให้ย่างอ้อมเบิ่ง
เออเอาไปยาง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 ไปออกข้างนอกนะยางอ้อม
ชื่นชมไปชื่นชม ชื่นชมชื่นชม
พาไปเก็บเห็ดก่อน
ไป
ไอ้พี่เล่นเราเจ้า
จะไปเก็บห้างนก
พี่เล่นเราเจ้า
ยักษ์โมโหเฮ้ยเป็นคนหลอกนั่นเหรอ
สวดสวดงาน
โอ้โห
แห้งบ่
แห้งครับ
นะ
เจ้านึกว่ามันข่อยบ่
โมโหนึกว่ามันดันไว้ไหม
ขอน้ำแข็งกับแก้วหน่อย
ดันคนเดียวเลยนะ
เอา น้ำแข็งมา
ป้าไปเก็บเห็ด
ว่าเป็นไหน
อยู่หอดเห็ดเนาะ
ตู้เย็นเรามีชูแนวดิมีมีแต่เครื่องดื่ม
กินน้ำกินน้ำก่อนจะไป
เออนะ
รังนกอยู่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปหรอก
มันมีรังนกนะพ่อ
นกนางแอ่นเหรอ
เอาขอบคุณกำลังใจครับ
ไม่หน่อย
เช้า
พาไปเลาะข้างหลังเลาะเก็บปักหาง
ล็อกแอร์บ่ล่ะล็อกแอร์บ่ล่ะ
เจ้าบอกกินน้ำกินทางก่อนเดี๋ยวจะไป
เราบ่เน้นเราสิเน้นเก็บเห็ดเราสิไปเลาะสวนแหม
ว้าติดเอามา
ไปใส่
เราสิไปเลาะสวน
คือครบไว้แต่วะ
มาแคนแคน
ยูมันโก้
แคน
โก้เลยนะ
ตัวมันแรงมาก
เอ้ารู้จักเจ้าของ
แคนอุ้ย
เอา
อุ้ยแคนแคนนี่แคนมันไปเลย มันไปเลย
อุ้ย
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ออกไป
เป๊ปซี่มาเข้ามานำแน่
เสียงในโคกตัวนี้
แคนแคนแคน
มันแลนคนหลาย นั่งชมวิวก่อนก็ได้น่ะ
อุ้ย
เจอกันใหม่ครับ
ย้ายนะคะ
โอ้ยมาเหยียบตีนข่อย
เอา
เว้ย มาหาอุ๋งอิงบอก
แมน
แม่เอากล้วยไอ้ไอ้ฮอด
โอ้ยมันเฮาหุ่น
กล้วยจะได้ยินเสียงมันใส่บ้านนี่แม่ง
บอบ่มีเบิดยามเหรอ
อย่าผูกเบอร์เบอร์นะเป๊ปซี่
มันเบิดยามเหรอ มันหมดยามแล้วตอนนี้พี่อุ๋งอิงยังค่อยๆคนละ
เอาลูกสาวมาแล้วบ่
นั่งค่อยๆมันจะยางรอมันเมื่อย
น้องพลอยเอาขนมมากินด้วยไหมลูก
เอาน้ำโค้กเนาะป๊อปแปมเอาน้ำน้ำโค้กมาใส่แก้วมา
ถือมาด้วยไหม โอเคอ่ะเอาไปให้พี่เขากินด้วยนะน่ะ
เอาเบ็ดมา
มีเหรอเนาะ
คือไปนะอยู่นี่มันมีถุง
อาหารปลาอาหารอาอาหารไหม
เอาเบ็ดมาตกป่า
แม่เบิ้งห้องนกห้องนกธรรมศาสตร์
ไปตาเหรียญบ่ล่ะรถเขียวอ่ะสัน
เอากันแช่ขอเอาห้างนกมาฝากอยู่เลย
โอ้ย พี่อย่าไปลง
เขาเอาห้างนกมาฝากอยู่เลยแบบ
พี่ลงสีเขียว
สดๆเลย
พูดของหอยแหงสดจะเห็นบ่พูดเห็นไหมรังนกของแท้หนุน
ใจพอเดี๋ยวขึ้นแนมเดี๋ยวขึ้นแนมไปเห็นโอ้
อ๋อแม่
มึงสายตาสั่นเนาะ
อ๋อมันมาอยู่เองผมพอ
ธรรมชาติเลยนะแมนมันคือเธอได้เอามาเลี้ยงใส่กล่อง
ของข่อยญี่ปุ่นมันลอยอยู่ข้างล่าง
โอ้ยฉันว่าผองเอาเนาะ
เป็นหยัง
ไก่อันว่ามันไก่นก
ไอเบียร์อ้วนบ่เบียร์
อ้วนขึ้นมาคักแม่เอ้ย
มันเป็น
น้ำหนักขึ้นหาโลคุณอะ
มันอ้วนแล้วมันงาม
มันบวม มันบวมยาคุ้มบ่
พ่อแม่มันอ้วนมันงามเลยนี่
น่าอยู่ไหมคะแม่
เออ มันเต็มเนาะ
ใช่
เออ
โอ้ยบัดเทือพี่บาดที่หน่อย
เห็นไหมขนาดนกยังมาอยู่เลย
แม่นั่งก่อน
ลงหน่อยลง
ค่ะบ่จอยเด้อ
นั่งเล่น
ค่ะ
จอยบ่งาม
พ่อมันขึ้นมาคักแม่สุดแดงเนาะขยาย
ขอแก้วใส่น้ำแข็งขอขอโค้กหน่อย
ทางเข้านี่แบบว่า
ออก อันนี้อ้วน
เป็นเขาสวนจ้ะ
สวยเลยอ่ะ
ใช่ทางเข้าสวน
หัวน้อยลงหน่อย
เออ มันสูบเอาผัวมันนะ
ว่าเนาะ
เบียร์เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
โค้งหรือเป๊ปซี่โค้งหรือเป๊ปซี่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีสัก
อะไรก็ได้มันบอกแซ่บ
ปลา